ทำไมถ่ายรูปแต่ละครั้งภาพออกมามันถึงไม่ชัดขนาดนั้นน่ะทั้งที่เราก็ใช้โทรศัพท์รุ่นเดียวกับเพื่อนนี่หว่า วันนี้ผมมี 5 เคล็ดลับจะทำให้คุณถ่ายภาพได้ชัดเวอร์นะครับ เคล็ดลับที่ 1 ควบคุมการหายใจนะครับ คุณลองสังเกตดีๆดิเวลาที่คุณหายใจนะครับ หายใจแรงๆ ตัวคุณน่ะมันจะเอนไปเอนมาอย่างนี้นะครับ นั่นหมายความว่าต่อให้คุณไม่ได้หายใจแรง คุณไม่ได้เหนื่อย คุณหายใจปกติ ตัวคุณก็จะเอนไปเอนมาแต่ว่าเล็กน้อยครับ มันไม่ทันสังเกตแล้วเวลาเราตั้งกล้องถ่ายรูปนะครับ ตั้งกล้องถ่ายรูปปุ๊บถ่ายไปปุ๊บเฮ้ยทำไมภาพมันเบลอวะเหมือนมันสั่นวะก็เพราะว่าเราหายใจนั่นเองครับ การหายใจทำให้ภาพและมือถือมันสั่นโดยธรรมชาติตัวเราสั่นโดยธรรมชาตินะครับ เคล็ดลับก็คือ คุณสูดหายใจไปก่อนเลย ลึกๆ 3 วินาทีนะครับ แล้วกลั้นหายใจไว้นะครับ กลั้นหายใจแล้วค่อยถ่ายรูปครับ เคล็ดลับที่2ครับ ต่อให้คุณเป็นคนที่กลั้นหายใจแล้วครับ แล้วก็ถ่ายรูป เฮ้ย แต่ทำไมภาพมันยังไม่ชัดอยู่วะ ก็เพราะว่าเวลาที่คุณถ่ายนะครับ เวลาที่คุณถ่ายคุณจะต้องเอื้อมมือไปกดเนี่ยครับ ตรงชัตเตอร์มันใช่ไหมครับ บางครั้งการเอื้อมมือแล้วไปกดตึ๊บเนี่ย มือถือเราก็สั่นแล้วนะครับ ผมแนะนำว่ากดมาที่ตรง ที่เป็นรูป นาฬิกานะครับ แล้วตั้ง เวลาในการถ่ายไว้ 3 วินาทีนะครับ นี่ ทีนี้เวลาที่คุณถ่ายรูปนะครับ คุณก็กด แชะ มันก็จะนับ 3 2 1กลั้นหายใจไปด้วยนะครับ กลั้นหายใจขณะที่มันนับไปด้วยแล้วกลั้นเลย ภาพถ่ายของคุณก็จะชัดมากขึ้นนะครับ เคล็ดลับที่ 3 เช็ดเลนส์พี่ผมทำตามพี่มาทั้ง2ข้อแล้วไม่เห็นจะชัดเลย กลั้นหายใจด้วย แล้วก็ตั้งเวลาไว้ 3 วิด้วย ถ่ายปุ๊บ ภาพก็ยังเบลออยู่ดี พี่หลอกกันป่ะเนี่ย เทคนิคมันไม่ได้ work ป่ะเนี่ย ใจเย็นน้อง มาดูตรงนี้กันครับ เทคนิคที่ง่ายมากๆเลยคือการเช็ดครับ เช็ดเลนส์ครับ นี่ เพราะว่าครับเวลาคุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหยิบนู่นหยิบนี่ครับ มือคุณมีโอกาสนิ้วคุณมีโอกาสสัมผัสที่เลนส์ได้นะครับ แล้วมือเราเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันจะมีคราบน้ำมันคราบนู่นคราบนี่นะครับ ติดแล้วก็ไปติดที่เลนส์นะครับ แนะนำให้คุณหาผ้ามาเช็ดเลนส์หรือใช้เสื้อก็ได้ครับ เช็ดเลนส์ซะก่อนนะครับ เคล็ดลับที่ 4 แตะโฟกัส ไม่ว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆครับ มันจะ ฉลาดขนาดไหนก็ตามนะครับ แต่บางครั้งอ่ะรูปที่เราถ่ายอ่ะอารมณ์ศิลปินของคนคุณเข้าใจปะมันจะไม่ได้แบบ ถ่ายตรงกลางอ่ะปกติว่ากล้องถ่ายรูปนะครับ มันจะโฟกัสตรงกลางนะครับ แล้วถ้าเกิดเรา art หน่อย เราอยากจะเอาพวก เนี่ยเป็ดเนี่ยมาทางขวามืออย่างเงี้ยเราอยากจะเน้นเป็ดเนี่ยถ่ายรูปคู่อย่างเงี้ยมันก็ยังเน้นหน้าเรานะครับ ก็กลายว่าหน้าเราชัด แล้วก็รูปเป็ดเบลอนะครับ นั่นหมายความว่าคุณควรที่จะ โฟกัสเองแม่งเลยนะครับ ก็ง่ายๆครับ การโฟกัสเองครับ ก็คุณก็แค่กดแตะตรงหน้าจอนะครับ นี่สมมติคุณจะถ่ายด้านขวาอย่างเงี้ย นี่ครับ การโฟกัสก็อยู่ตรงด้านซ้ายอย่างนี้นะครับอยู่ด้านขวานะครับ เราก็แตะเองเลยครับ ให้มันมาอยู่ตรงด้านขวานี้นะครับ ภาพก็จะ ชัดขึ้นแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ เคล็ดลับที่ 5 ครับ เปลี่ยนโหมดให้เหมาะสมนะครับ ในกรณีที่คุณต้องการที่จะถ่ายอย่างรูปเซลฟี่หน้าตัวเองอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณใช้โหมดปกติ การถ่ายภาพปกตินะครับ ถ้าคุณใช้โหมดปกตินะครับ มันก็จะไม่มีการโฟกัสที่ใบหน้าครับ สังเกตได้ การโฟกัสก็คือมันจะมีจุดมันจะมีเหลืองๆครับ เป็นกรอบเหลืองๆโฟกัสที่หน้าเรานะครับ แนะนำให้คุณเปลี่ยนโหมดให้เหมาะสมนะครับ เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดถ่ายภาพบุคคลนะครับ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์ส่วนใหญ่ทั้ง iPhone ทั้ง Android ก็มีครบนะครับ เปลี่ยนเลย นี่นะครับ แล้วคุณสังเกตครับ มันจะมี กรอบขึ้นมาครับ บริเวณใบหน้าของคุณไม่ว่าคุณจะเลื่อนซ้าย หันซ้าย หันขวาขึ้นลงอย่างนี้นะครับ กรอบมันยังโฟกัสที่หน้าครับทำให้การถ่ายภาพ เซลฟี่ที่หน้าเราชัดขึ้นนะครับทำตามทั้ง 5 ข้อนี้ครับ รับรองว่าการถ่ายรูปด้วยมือถือของคุณก็จะชัดเว่อร์ๆเลยครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์นะครับ ก็แชร์ให้เพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายวุ๊บ